เย็นๆ นะ ประมาณ 1 ทุ่มเนี่ยก็เปิดไฟก็สว่างไสว สวยงามเป็นสีทองเลย อลังการ เห็นกองบุญเราอย่าเลยละ เห็นพระเราอย่าลืมไหว้ วันนี้ที่
คุณย่าคุณยายนะลูก ไปปิดทองหน้าโบสถ์เวียนขวามือไปนะลูกนะ
Panno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.
ดังกล่าว สร้างต่อไปบุญนี้ไม่มีสูญ
คนละ 100 200 ไร่ ขอให้บุญกุศลเป็นบันดาลสะท้อนหา อันนี้ขอให้คุณหนูมีแต่ความสุขเช่นกันนะ ให้คุณหนูมี ขอให้ร่ำให้รวยกันเนาะ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน แล้วก็อย่าไปจนกับใคร
จะได้มีแต่ความทำบุญหลอดไฟ จะได้
ไปวัดไหนก็อย่าลืม
ด้วยนะ บาท
เราก็จะได้รวย ได้รวย สร้างโบสถ์ สร้างโบสถ์
อาจารย์ท่านประพรมน้ำมนต์
นะ ทำบุญสร้างโบสถ์เนี่ย ขอเชิญ
พระเถรานุเถ